มันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับสำหรับเกมที่มีองค์ประกอบในการต่อสู้ต่างๆ ทั้งแนว Action Adventure rpg Action rpg อะไรก็แล้วแต่ การที่เราจะต้องผ่านภารกิจสักด่านหรือว่าผ่านด่านสักด่านเนี่ยเราก็จะต้องทำการจัดการศัตรูเป็นจำนวนมาก เป็นร้อยเป็นพันตัวจนกว่าจะจบเกม แต่มันก็มีวิดีโอเกมบางตัวนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยให้ตัวเลือกในการที่เราไม่ต้องฆ่าใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องฆ่าใครจนถึงจบเกมเลย และมันก็เป็นหนึ่งใน challenge ที่ค่อนข้างท้าทาย ซึ่งในวันนี้เนี่ยครับกับผมยกเกมที่น่าสนใจมาประมาณ สิบ เกม แน่นอนว่ามันอาจจะมีเกมอื่นที่มีระบบแบบนี้เช่นกัน โดยการที่เราไม่ต้องฆ่าใครจนถึงจบเกม แต่ถ้าจะให้ยกมาหมดมันก็จำไม่ได้ หรือว่าถ้าให้เอามาเยอะมันอาจจะยาวเกินไป ผมควรเลือกเกมที่น่าสนใจ สิบ เกมนี้มานำเสนอทุกท่านละกัน และก็อาจจะหาเล่นได้ง่ายด้วย ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าบทความนี้เนี่ยผมหาข้อมูล แล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆมาจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศ รวมถึงใส่ความเห็นส่วนตัวไปด้วย ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือไม่ถูกใจใครกับผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ การกด Subscribe ของท่านมีคุณค่ามากๆ เราจะก้าวถึงแสน sub ด้วยกัน และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ Postal ทู Postal ทู เป็นเกมแนว First Person Shooter ในปี สองพันสาม จากทางสตูดิโอ Running with Scissors ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องสงสัยเกี่ยวกับเกมนี้มากๆเลย เพราะจุดเด่นของเกมซีรีส์ Postal นะครับก็คือการบู๊ล้างผลาญฆ่าทุกคนโดยไม่เลือกหน้า หาวิธีประหลาดๆ วิธีที่น่าสะอิดสะเอียน เข้ามาแกล้งหรือเข้ามาฆ่าคนมากมายด้วยความสะใจ มีอาวุธมากมายให้เราได้เลือกใช้กระบอง มีด ปืนเล็กปืนใหญ่เลื่อยไฟฟ้า Postal มันเหมือนเป็นเกมระบายอารมณ์ แล้วก็เกมนี้มันก็ถูกแบนจากหลายๆประเทศด้วย แต่รู้หรือไม่ครับว่าจริงๆแล้วตัวเกมนี้เนี่ยเราเลือกที่จะไม่ต้องฆ่าใครก็ได้ ซึ่งในการทำภารกิจแต่ละครั้งเนี่ยครับผู้เล่นสามารถเลือกที่จะวิ่งหนีออกจากการฆ่าฟันต่างๆ หรือการเลือก choice ที่สามารถเลี่ยงการสังหารหมู่ได้ แต่นั่นก็ต้องใช้ความอดทนในระดับหนึ่งด้วย เพราะว่าพวก เอ็น พี ซี ที่เป็นศัตรูเราเนี่ยครับมันจะคอยก่อกวนทำตัวเรียกกระสุนคอยเลื้อนใส่ ซึ่งถ้าหากว่าคุณสามารถอดทนจนจบเกมได้โดยไม่ฆ่าใครเลยเนี่ยคุณก็จะได้รับ achievement ที่มีชื่อว่า Thank you for playing Jesus คือเป็น achievement แบบว่าเฮ้ยขอบคุณที่เล่นนะ แต่แบบจะบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ย Undertale Undertale เป็นเกม Indie rpg ในปี สองพันสิบห้า ที่พัฒนาโดย Toby Fox ที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่พลัดตกลงไปในโลกของปีศาจ ซึ่งเราก็จะได้สำรวจดินแดนแห่งนี้เพื่อหาทางออกไป พบเจอกับเหล่าปีศาจมากมาย พบเจอทั้งศัตรูแล้วก็มิตรภาพ ซึ่งระบบการต่อสู้ของเกม Undertale นะครับ มันก็จะเป็นเกมแนว Turn Based เรากับศัตรูผลัดกันโจมตี แต่ว่าตัวเกมนะครับก็จะมีระบบมินิเกมที่ให้เราสามารถหลบการโจมตีศัตรูแบบเรียลไทม์ได้ด้วย แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับก็ยังมีระบบที่น่าสนใจอีกระบบหนึ่งก็คือเราเนี่ยครับสามารถพูดโน้มน้าวศัตรูพยายามตีสนิทพูดเอาใจพวกเขา และเลือกที่จะไม่ต่อสู้กลับได้ หรือว่าเลือกที่จะหนีไปเลยก็ได้ ซึ่งเราเนี่ยครับสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีพวกนี้ได้ถึงจนจบเกมเลย และที่สำคัญก็คือการกระทำของเราเนี่ยครับมันจะส่งผลในช่วงท้ายเกมด้วย และเราก็สามารถที่จะจบเกมได้แบบ good ending Watch Dogs สอง Watch Dogs สอง เป็นเกมใน Open World จากทาง Ubisoft ที่มีจุดเด่นคือการที่เราสามารถแฮ็กอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้ทั่วเมือง ซึ่งในภาคนี้ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวถึงกลุ่มแฮกเกอร์นามว่า DedSec กลุ่มแฮกเกอร์ผดุงคุณธรรมที่ช่วยกันเปิดโปงองค์กรทุจริต ซึ่งภารกิจของเกมนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปที่สำนักงานของศัตรูเพื่อขโมยข้อมูล หรือแฮกข้อมูลต่างๆ ซึ่งจริงๆเราก็สามารถที่จะหยิบปืน และก็ไล่ยิงศัตรูให้หมดตะลุยเข้าไปเลยก็ได้แต่ว่า gameplay ของ Watch Dogs สอง เนี่ยมันก็จะมีอีกระบบหนึ่งก็คือ เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองอ่ะเข้าไปทำภารกิจเลยก็ได้ครับ เราสามารถส่งโดรนคู่ใจแล้วก็บังคับให้มันเนี่ยวิ่งไปทำภารกิจแล้วก็ขโมยข้อมูลแทนเราก็ได้ คือเราไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อสักหยดเลย เอาโดรนลอบเร้นเข้าไปทำภารกิจแทน พอทำเสร็จก็ขับรถกลับอย่างชิลๆ หรือถ้าหากว่าคุณอยากเอาตัวละครตัวเองเข้าไป จริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมก็มีปืนช็อตไฟฟ้า ที่สามารถช็อตศัตรูให้สลบในชั่วขณะหนึ่งได้ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นการ challenge ตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งเลย และผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับเนื้อเรื่องด้วยนะ เพราะว่าคือเหล่ากลุ่มแฮกเกอร์ไม่ใช่มือปืนนะครับ คือจะเอาปืนไล่ยิงคนเป็นกองทัพ มันก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเสียเท่าไหร่ แต่การเอาโดรนเข้าไปการใช้ปืนช็อตไฟฟ้า มันสมเหตุสมผลมากกว่า แล้วก็ท้าทายมากกว่าด้วย Mirror Edge Mirror Edge เป็นเกมแนว Free Running Action Adventure มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง ที่พัฒนาโดยทาง DICE ทีมผู้สร้าง Battlefield นั่นแหละ โดยตัวเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวของ runner สาวคนหนึ่งนามว่า Faith Connor ที่เธอต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับน้องสาวที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกร โดยเกมนี้นะครับเป็นเกมแอคชั่นที่เราสามารถปีนป่ายหรือกระโดดไปยังตามตึกต่างๆได้ combat การต่อสู้มีทั้งการใช้การต่อสู้ระยะประชิด รวมถึงการใช้ปืนสังหารศัตรูก็มี แต่ว่ามันก็มีบางคนนะครับที่เขาจะพยายามจบเกมนี้โดยที่ไม่ใช้ปืนสังหารศัตรูเลย อาจจะมีการใช้หมัดเตะต่อยบ้าง แต่ไม่มีการเอาปืนยิง ซึ่งถึงแม้ว่าตัวเกมนี้มันอาจจะไม่ได้ถูกดีไซน์มาให้กับการเล่นโดยไม่ใช้ปืนนะ แต่ว่ามันก็มีคนชอบแล้วก็ท้าทายดี ซึ่งถ้าหากว่าคุณเล่นเกมนี้จบโดยที่ไม่ใช้ปืนยิงศัตรูเลยเนี่ย คุณก็จะได้ achievement Test of Fate ไป แต่ว่า achievement ตัวเนี้ยมีสำหรับเครื่อง Xbox เท่านั้นนะครับ Dishonor Dishonor เป็นเกมแนวแอคชั่นลอบเร้น พัฒนาโดยทาง Arkane Studio ที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเมืองอุตสาหกรรมดันวอลที่ถูกรัฐบาลเผด็จการยึดอำนาจ และก็ลักพาตัวลูกสาวราชินีไป ซึ่งเราก็จะได้รับบทเป็นคอโวอาตาโนอดีตทหารองครักษ์ของราชินี ที่เขาจะต้องไปช่วยองค์หญิงกลับมา ซึ่ง gameplay ของ Dishonor นะครับจะเป็นการผสมผสาน การใช้อาวุธลอบสังหารต่างๆ บวกกับพลังพิเศษ มีพลังว้าไปหาใกล้ๆ พลังหยุดเวลา พลังเข้าสิงศัตรู เราสามารถจัดการศัตรูได้หลากหลายวิธีมาก แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับก็มีตัวเลือกที่จะให้คุณเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้จบหรือผ่านด่านไป โดยที่คุณไม่ต้องฆ่าใครเลยก็ได้ ซึ่งเราสามารถโจมตีศัตรูโดยการเลี่ยงจุดตาย หรือว่าทำให้สลบ หรือจะลอบเร้นผ่านไปเลยก็ยังได้ นอกจากนี้ยังมีคนพบว่าถ้าหากว่าเราฆ่าศัตรูน้อยในด่านที่แล้วเนี่ย ในฉากต่อไปศัตรูก็จะน้อยลงเช่นกัน และถ้าหากว่าคุณเล่นเกมจนจบโดยที่ไม่ฆ่าใครเลยเนี่ย คุณก็จะได้ Achievement Clean Hand เป็นการตอบแทน Doom ถ้าให้เอ่ยถึงชื่อเกม Doom ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือเกมแนว fps เดินหน้ายิงระดับตำนานจากทาง id Software ที่เราจะได้ตะลุยด่านไล่ยิงเหล่าสัตว์ประหลาด ยิงกันให้แหลกไปข้างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ที่เกม Doom เวอร์ชันคลาสสิกทั้ง Doom หนึ่ง Doom สอง เป็นเกมที่คนมักจะชอบเล่น speedrun กัน สร้าง challenge ต่างๆ เพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเกม และมันก็มี challenge speedrun ตัวหนึ่งที่เรียกว่า ยู วี Pacifist ซึ่ง challenge นี้ก็คือคุณจะต้องจบเกมให้เร็วที่สุดในโหมด Ultra Violence หรือโหมดยากสุดรวมถึงคุณต้องห้ามทำร้าย monster ทางตรงหรือว่าทางอ้อมเด็ดขาด ห้ามยิงถังน้ำมันให้ระเบิดก็ไม่ได้ ซึ่งคุณจะต้องทำการกระโดดวิ่งหลบไปหลบมาแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็มีคนทำ challenge ตัวนี้มากมายเลยครับ Yandere Simulator Yandere Simulator เป็นเกมที่พัฒนาโดยทาง Yandere Dev ซึ่งทางผู้พัฒนาเนี่ยก็สร้างเกมนี้เหมือนเป็นงานอดิเรกสร้างมาหลายปีแล้วก็ยังไม่เสร็จสักที ซึ่งเกมนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับ เราจะได้รับบทเป็นสาวน้อยมัธยมอายโนะไอชิ ที่เธอมีนิสัยความเป็นยันเดเระ คือคำว่ายันเดเระเนี่ยมันหมายความว่าคนที่ตกหลุมรักใครสักคนมากๆ แต่กลับแสดงออกโดยการทำเรื่องที่น่าสะพรึงกลัว ก็คือแม่สาวอายโนะเนี่ยถ้าหากว่ามีสาวคนไหนมายุ่งเกี่ยวกับคนที่เธอชอบ เธอก็พร้อมที่จะฆ่าทุกคนได้ทันที โดยเราเนี่ยครับสามารถที่จะหากรรมวิธีการฆ่าได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าดื้อๆหรือว่าการสร้างอุบัติเหตุ แต่รู้หรือไม่ครับว่าในเกมนี้คุณสามารถไม่เลือกที่จะฆ่าก็ได้ แต่อาศัยการใช้เล่ห์เหลี่ยม ใช้วิธีการแบล็กเมย์หรือใช้วิธีทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเสียชื่อเสียง หรือจะเป็นการจับคู่ให้ผู้ชายคนอื่นมาจีบผู้หญิงคนนั้นก็ได้ หรือที่พิเศษไปกว่านั้น เราสามารถผูกมิตรกับสาวๆเหล่านั้น เพื่อขอให้พวกเธอเนี่ยเลิกยุ่งกับคนที่เราชอบก็ยังได้เช่นกัน Mark of the Ninja Mark of the Ninja เป็นเกมใน action side scroller แนวลอบเร้นที่พัฒนาโดยทีม Cry Entertainment โดยเราจะได้รับบทเป็นนินจาลอบสังหาร ที่ต้องคอยซ่อนตัวอยู่ในมุมมืด อาศัยจังหวะที่ศัตรูเผลอ และเข้าไปสังหารพวกมัน ซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งอาวุธระยะประชิด อาวุธระยะไกล หรืออุปกรณ์อื่นๆมากมาย และการสังหารทุกครั้งห้ามโดนจับได้ แต่ว่าจริงๆแล้วในเกมนี้นะครับเราสามารถเลือกที่จะไม่ต้องฆ่าใครเลยก็ได้ เพียงแค่เราสามารถหลบเลี่ยงการมองเห็นของศัตรูให้ได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆในการเบี่ยงเบนความสนใจอย่างเช่น การปามีดทำให้เกิดเสียง สปอร์เชื้อราระเบิดควันปะทะต่างๆ ซึ่งเราสามารถจบเกมโดยที่ไม่ต้องฆ่าใครเลยก็ได้ครับ Thief Deadly Shadow Thief Deadly Shadow เป็นเกมแนวลอบเร้น พัฒนาโดยทีมงาน Ion Storm โดยตัวเกมนะครับจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกาเลตจอมโจรอิสระผู้ที่ต้องเข้าไปสำรวจส่วนต่างๆของเมือง เพื่อหาของมีค่า ตัวเกมมีทั้งภารกิจหลักและก็ภารกิจรอง ซึ่งความท้าทายของเกมเนี่ยนะครับก็คือตัว เอ ไอ ที่มีความฉลาดมากๆ แต่ละพื้นที่จะมียามคอยตรวจจับสิ่งผิดปกติอยู่ตลอดเวลา เราสามารถเลือกใช้อาวุธต่างๆในการต่อสู้กับศัตรูได้ ทั้งธนู มีดระเบิดหรืออาวุธอื่นๆ แต่ว่าตัวเกมนี้นะครับก็ยังเปิดให้เราสามารถไม่ต้องฆ่าหรือว่าทำร้ายใครจนจบเกมได้เลย เราสามารถเป็นจอมโจรนักย่องเบา ค่อยๆหลบค่อยๆแอบแล้วก็เข้าไปหยิบของ โดยที่ไม่มีใครเจ็บตัว Deus Ex Mankind Divided Deus Ex Mankind Divided เป็นเกมแนว Action rpg ธีม Cyberpunk ภาคต่อในปี สองพันสิบหก ที่พัฒนาโดยทาง Eidos Montreal จากทาง Square Enix โดยตัวเกมเราจะได้รับบทเป็นอดัมเจนเซนชายหนุ่มมนุษย์ดัดแปลงที่จะต้องล้างบางเหล่าอิลูมินาติ โดยตัวเกมนี้จะให้เราสามารถใช้อาวุธปืนต่างๆในการต่อสู้กับศัตรู หรืออุปกรณ์ดัดแปลงในตัวเราก็สามารถสู้กับศัตรูได้ แต่ว่าเกมนี้นะครับจะเปิดโอกาสให้เราจัดการศัตรูด้วยการโจมตีที่อาจจะไม่รุนแรงถึงชีวิต หรือการใช้คำพูดให้ศัตรูเนี่ยยอมจำนนก็ได้ ซึ่งเราเนี่ยครับสามารถทำแบบนี้ได้จนถึงตัว last boss เลย คือผู้เล่นสามารถชกหน้าศัตรู และก็ทำให้สลบโดยที่ไม่จำเป็นต้องฆ่า และถ้าหากว่าคุณเล่นเกมจบโดยที่ไม่ฆ่าใครเลยเนี่ย คุณก็จะได้ achievement อย่าง Pacifist อีกด้วย ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไป อย่างที่บอกครับว่ามันอาจจะมีอีกหลายเกมที่ผมอาจจะไม่ได้ยกมา อาจจะเป็นเพราะว่าบางเกมอาจจะหาเล่นได้ยากแล้ว บางเกมอาจจะเข้าใจยากหน่อย ผมก็เลยอาจจะไม่ได้หยิบมาเล่า และก็ต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าบทความนี้ผมอ้างอิงมาจากทางเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้าหากว่ามันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใคร กับผมก็ต้องฝากขออภัยไว้ด้วยครับ และถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ